สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาให้อาหารไก่บ้านไก่งวงไก่ต๊อกนะครับแล้วก็ไก่ไข่นะครับมาดูความวุ่นวายของบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็นี่ให้ดูกันเลยนะครับ สงสัยหิวแล้วครับเดี๋ยวพาไปให้อาหารไก่กันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตามมาดูกันเลย ใบไม้ร่วงเต็มเลยนะครับก็เป็นใบยางพารานะครับ ก็จะ รกนิดนึงกวาดทุกวันนะครับแต่ก็หล่นมาทุกวันเช่นกันนะครับเดี๋ยวพาถ่าย เดี๋ยวจะเวียนหัวนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะครับก็ เดี๋ยวหันกล้องไปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกัน อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับ ก็มาถ่ายให้ชมกันนะครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ไก่เขาหิวนะครับแล้วก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ว่าได้ให้อาหารมือขวา จับกล้องมือซ้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็วุ่นวายมากนะครับ ให้ชมกันเลยนะครับก็ อาหารง่ายๆนะครับก็รำข้าวปลายข้าว หญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับแล้วก็อาหารสำเร็จรูปผสมกันนะครับ ให้ดูกัน อาจจะวุ่นวายนิดนึง ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปให้อาหารแป๊บนึงเดี๋ยวมาถ่ายต่อ โอเคครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูได้หลายมุมนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ นี่ นะครับ ตะกี้ช่วงให้อาหาร ไก่นะครับอาจจะวุ่นวายนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับว่ากล้องอาจจะสั่นไปสั่นมาส่ายไปส่ายมานะครับอาจทำให้เวียนหัวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เสร็จแล้ว พยายามนะครับการให้อาหารไก่นะพยายามให้หลายๆจุดเพราะว่าจะมีไก่เล็กไก่ใหญ่นะครับที่ ไก่เล็กนะครับเขาไม่กล้ากินเพราะว่าไก่ใหญ่ตีนะครับของผมก็มีป่วยหลายตัวเลยนะครับเพราะว่าไก่ใหญ่เตะนะครับ นี่ให้ดูกันหลายๆจุดนะครับ นี่จุดหนึ่งตอนนี้จะเป็นไก่รุ่นนะครับไก่ 3-4 เดือนนะครับ นี่ให้ดูกันนะครับ ส่วนไก่ใหญ่ก็จะห่วงนิดนึงนะครับ เขาจะไล่เตะไก่เล็กนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการแก้ปัญหาคือพยายามให้อาหารไก่แบบหลายๆจุดนะครับ ตีกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ นี่ ข้างในก็ให้เหมือนกันนะครับปึ๊บ ให้ดูกันเลยนะครับ ก็นำไปปรับใช้กับที่ฟาร์มตัวเองนะครับ ว่าอันไหนมันเหมาะกับฟาร์มของเรานะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับ อันไหนดีแล้วไม่ต้องปรับนะครับ ส่วนอันไหนที่ยังรู้สึกว่ายังไม่พอใจเราก็ปรับได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีสูตรตายตัวไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ขึ้นอยู่กับบริบทขึ้นอยู่กับ ว่าสถานการณ์นั้นเป็นยังไงแล้วเราจะหาวิธีแก้ยังไงนั่นเองนะครับ ก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับฝากทริคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับนำไปปรับใช้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ